วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวแทนชาวบ้านโทรศัพท์มาเล่ารายละเอียดวินาทีความขัดแย้งที่เริ่มปะทุขึ้น ซึ่งมีชาวบ้านบางส่วนเข้าใจแนวคิดการวางบิ๊กแบ็กแต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนไม่เข้าใจการวางบิ๊กแบ็กและเริ่มมีกระแสความขัดแย้งเกิดขึ้น โดยหนึ่งในตัวแทนชาวดอนเมือง โทรศัพท์มาเล่าเบื้องหลังก่อนเกิดการทลายบิ๊กแบ็กว่า มีทีมข่าวไทย พี บี เอส ลงพื้นที่ทำข่าวในเขตดอนเมือง และมีการพูดจาที่มีแนวโน้มให้ชาวบ้านบางส่วนที่ไม่เข้าใจอยู่แล้ว เริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้น ซึ่งนี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านแจ้งมายังทีมข่าวสปริงนิวส์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาชาวบ้าน หนึ่งร้อย กว่าคนที่อยู่เหนือคันกั้นน้ำรวมตัวกันทลายถุงกระสอบทรายยักษ์หรือบิ๊กแบ็กยาว ยี่สิบ เมตร ส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่อื่นๆอย่างรวดเร็ว นี่คือแนวกระสอบทรายขนาดเล็กที่เป็นตัวอย่างของความเห็นแก่ตัวและไม่เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วม จึงพากันขโมยกระสอบทรายและทำลายคันกั้นน้ำ ส่งผลให้น้ำจากคลองรังสิตประยุรศักดิ์และคลองรังสิตไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ถนนวิภาวดีรังสิตและถนนพหลโยธินอย่างรวดเร็ว และยากต่อการควบคุมสถานการณ์ แม้ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำและทีมวิศวกรจะระดมกำลังอย่างเต็มที่เพื่อให้กรุงเทพรอดชีวิตจากวิกฤตน้ำท่วมและลดปริมาณน้ำท่วมขังให้เร็วที่สุด แต่ก็ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ หากประชาชนเพียงส่วนเดียว และในแต่ละพื้นที่ไม่เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วมในภาพรวม รวมทั้งเริ่มทำลายคันกั้นน้ำ กระสอบทราย และประตูระบายน้ำเหมือนที่ผ่านมา สุดท้ายวิบากกรรมครั้งนี้ก็ตกอยู่กับผู้ทำลาย ก็คือในพื้นที่นั้นๆ เพราะปริมาณน้ำจะยังคงขังอยู่ในพื้นที่นานกว่าเดิม และยากต่อการแก้ปัญหาตามระบบที่ควรจะเป็น ปวินสร เย็นยอดวิชัย ทีมข่าวสปริงนิวส์ รายงาน